สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้อยู่กับผมสมพาน สัตยวันครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้า วันนี้พามาดู ความคืบหน้าการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าครับ สายสีส้มสถานีน้อมเกล้า นี่ตรงนี้ ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ เดี๋ยวผมเดิน พาดูความคืบหน้าการก่อสร้างของสถานีน้อมเกล้าในวันนี้ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ว่ามีความคืบหน้าการก่อสร้างไปถึงไหนแล้ว เมื่อวานพาไปดูสถานีเคหะรามคำแหง วันนี้ก็เลยมาดูต่ออีกหนึ่งสถานีเนื่องจากมีความคืบหน้าการก่อสร้าง ไปมากกว่าสถานีอื่นๆนะครับ ก็เลยจะพามาดูก่อน ส่วนสถานีไหนที่ ยังมีแต่โครงสร้างเราก็ เดี๋ยวให้เขาก่อสร้างขึ้นมา มีส่วน ความคืบหน้าเพิ่มเติมเราค่อยไปดูกันเนาะ เดี๋ยววันนี้ดู สถานี น้อมเกล้าก่อนครับ อยู่หน้าโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้าเลย เตรียมอุดมน้อม เกล้าครับ นี่เป็นเขตโรงเรียนเห็นไหม บริเวณซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ความคืบหน้าการก่อสร้างก็ไปเยอะเลยเหมือนกันเนาะ เนี่ยเขาเตรียม สำหรับเป็นโครงหลังคาแล้วนะตรงนี้ เดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะทำเป็นมุงหลังคาแล้วครับ แล้วก็ส่วนประกอบ ต่างๆก็เริ่มได้ทยอยติดตั้งเข้ามาแล้ว หลังจากเราเห็น โครงสร้างของตัวสถานี ตอนนี้บันได แล้วก็ส่วนประกอบโครงหลังคา นี่เห็นไหมบันไดก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมมาตอนเย็นๆของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้องๆกำลังเลิกเรียนพอดีเลย เขาก็คงสงสัยอะ มายืนถ่ายอะไรเนี่ย <laughs> เขาไม่เป็นไรครับ พาเพื่อนๆพี่ๆมาดูความคืบหน้าการก่อสร้างของสถานีน้อมเกล้า สถานีที่ จะช่วยแบ่งเบา การจราจรหน้าโรงเรียนเป็นอย่างดีเลย เนี่ยเห็นไหมครับ ทุกวันนี้ผู้ปกครองต้องมารับ บุตรหลานที่หน้าโรงเรียนทำให้การจราจรก็ พอสมควรนะเนาะตอนเย็นๆของวันทำงานนี่ครับ ด้านบนก็ยังมีรถ รถเขาไปวิ่งบนรางเลยนะก็เป็นถนนเส้นหนึ่งอ่ะเหมือนเหมือนถนนเส้นหนึ่งอ่ะอยู่บนนั้นนะครับ มองไปด้านโน้นเราก็จะเห็นเป็นตัวสถานีนะตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่บนสะพานลอย ที่เขาสร้างย้ายมา แล้วก็สร้างชั่วคราวตรงนี้แหละหน้าโรงเรียนเตรียมอุดมนี่แหละ พาเพื่อนๆมาดู สำหรับ วันนี้ครับ นี่การจราจรหน้าโรงเรียนเห็นไหม ถ้ารถไฟฟ้าเสร็จนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะช่วยแบ่งเบาการจราจรไปได้ครับ น้องๆนักเรียนเตือนตอนเช้าก็นั่งรถไฟฟ้ามาเรียนแล้วก็ตอนเย็นก็นั่งกลับเนาะ จะเป็นสถานีที่ ทำให้ น้องๆนักเรียนได้รับความสะดวกสบายมากเลยครับที่นี่ สถานีน้อมเกล้าหน้าโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้า ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสี่สิบหกครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดแล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้แหละอยู่แถวๆนี้แหละครับ นี่สะพานลอยที่เขาสร้างชั่วคราวนะแล้วก็ทางด้านนู้นไปทางรามคำแหงครับ แล้วหลังจากนี้ไป ทางรถไฟก็จะเริ่มลดระดับลง แล้วก็ลงไปใต้ดินนะครับ เนื่องจากมีสถานีใต้ดินมากกว่าสถานีบนดินครับสำหรับสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์มีนบุรี มีสถานีใต้ดินถึงยี่สิบเอ็ดสถานีนะครับแล้วก็บนดินอีกเจ็ดสถานี นี่บันไดเขาก็ติดตั้งหมดแล้ว แล้วก็ที่เห็นโครงเหล็กนะก็คือเป็นโครงหลังคานะครับ เดี๋ยวลงมาดูดูข้างล่างดีกว่า ไปเดินดูข้างล่างดีกว่าเนาะว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ นี่เดี๋ยวผมลงมาข้างล่างแล้วครับ บริเวณนี้จะเป็น จุด สร้างทางขึ้นลงนะครับสำหรับสถานี น้อมเกล้าแห่งนี้ ก็เลยพอมองเข้าไปก็จะเห็นว่ารายละเอียดต่างๆมากกว่าเมื่อสักครู่อีกเนาะเพราะว่าตรงนี้เป็นมุมด้านข้างครับ เราก็จะเห็นเป็นโครงหลังคา แล้วก็ โครงสร้างต่างๆก็จะเริ่มมีส่วนประกอบต่างๆเพิ่มมากขึ้นครับ นี่ตรงนี้จะเป็น จุดสร้างทางขึ้นลงนะเขาก็ยังไม่ได้สร้างเพิ่มครับ เนื่องจากตัวสถานีก็ยังไม่เสร็จเนาะ แถวๆนี้ดีหน่อย เพราะว่าตึกสูงไม่ค่อยเยอะ ถ้าสร้างหลังคาทำหลังคาเสร็จเรียบร้อยก็จะไม่ทึบเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนกับ สถานีด้านในเมือง หลายๆสถานี พอตัวอาคาร สถานีรถไฟฟ้าเสร็จ แล้วก็มีตึกสูงอยู่ข้างแบบเนี้ยก็จะทำให้ข้างล่างนี่ เป็นจุดอับมุมอับไปเลยอะครับ เวลารถวิ่งมาก็อากาศไม่ค่อยถ่ายเทเนาะ แต่แถวนี้ไม่ใช่ครับ โล่งสบายเลย เห็นไหมไม่ค่อยมีตึกสูงเท่าไหร่ นับว่าเป็น ความ เขาเรียกอะไร ว่าเป็นจุดที่ ไม่ค่อยจะ เหมือนกับในเมืองตรงนี้แหละครับความโปร่งความสบายแบบนี้แหละ แต่ก็ไม่แน่นะเมื่อรถไฟฟ้ามาอาจจะมีตึกสูงขึ้นมาเนาะ แต่ก็จะมาทีหลังครับ ยังมีที่ว่างเหลืออีกเยอะ แถวๆด้านมีนบุรีเนี่ยตอนนี้ราคาที่ดินกำลังขึ้นเลย ตึกสูงก็ยังไม่มากเท่าไหร่ เหมือนเมื่อวานเนี่ยผมก็ไปที่ทางนนทบุรีเนาะกับสายสีม่วง ทางด้านโน้นก็ ด้านบนก็มองลงมาก็สวยงามดีเหมือนกันเพราะว่าไม่มีตึกสูงบังนี่แหละครับ สำหรับสายสีส้ม ก็จะเป็นแบบนั้นแหละครับ ตึกสูงไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ ช่วย การจราจรได้ คล่องตัวขึ้นเนาะหน้าโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้าครับนี่ตรงนี้ มีปลาช่อนเยอะเลย หลายตัวเลยเนี่ยอยู่บริเวณการก่อสร้างสถานีเนี่ยเห็นไหม กำลังพอดีเลย แต่ ผมถ่ายมาให้ดูแบบนี้เพื่อให้ดูว่า ความสวยงามความใสความธรรมชาตินะไม่ต้องมาจับเขานะครับ ปลาช่อนหลายๆตัวเลยเป็นคอกเลยมั้งอยู่เนี่ย ไม่ต้องมาจับเขานะครับ ถ่ายให้ดูเฉยๆวันนี้กับสมพานสัตยวันครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ พามาดูสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้ม สถานีน้อมเกล้าครับวันนี้ พามาดูความคืบหน้าประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาเป็นเพื่อนกันครับ ในช่อง YouTube จะพาไปเที่ยวหลายๆที่ครับ เดินทางไปหลายสถานที่ในประเทศไทยแล้วก็หลายๆจังหวัดในประเทศไทยครับตอนนี้ตอนเย็นละ ผมเห็นว่ามีคนงานก่อสร้างก็เริ่มเลิกงานไปเนาะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ก่อสร้างตอนกลางคืนแล้วเหรอครับ ไม่น่าจะได้ก่อสร้างแล้วมั้ง นี่เป็นจุดขึ้นลงเนาะ แล้วก็นี่ตัวสถานีครับ อัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับสถานีน้อมเกล้าหน้าโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้า ถนนรามคำแหงครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง YouTube สมพานสัตยวันแล้วเจอกันใหม่นะครับในโอกาสต่อไป ถ้าวันนี้ผมบรรยายไม่ชัดเจนหรือว่าขัดข้องผิดตกประการใดแล้วก็ข้อมูลไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ เพราะว่าผมก็อาจจะพูดไม่ค่อยคล่องเนาะก็อย่าว่ากันเนาะให้โอกาสกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปนะตรงนี้เลยครับ เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ